สวัสดีครับ พบกับกิ้ฟรถสวยปทุมธานีนะครับ วันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมสวยๆงามๆแบบนี้กิ้ฟหารถดีๆรถสวยๆมาให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ มาพบกันครับผม TOYOTA YARIS นะครับ ATIV นะครับ เป็นรถ สี่ ประตูนะครับ ตัว E เครื่องยนต์ พันสองร้อย cc นะฮะสวยๆ งามๆแบบนี้ ไมล์วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลกับปี สองพันสิบเก้า นะครับผมแนะนำเลยรถ TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ พันสองร้อย cc ตัว E นะครับผมใครที่สนใจสอบถามคลิปมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ยินดีบริการลูกค้าทุกๆท่านนะฮะ รถคันนี้อยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับผม สวยๆ งามๆแบบนี้ราคาก็ถูกนะครับผม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สวยๆเลยราคาก็ถูกปี สองพันสิบเก้า ไมล์ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมได้เป็นตัว E นะ สวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาชมภายในว่าสวยจริงไหมครับผมมาชมกันนะครับผมภายในเดิมๆนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับผมภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะ ดำๆนะฮะภายในเป็นสีดำเบาะกำมะหยี่ลายตัดน้ำเงินนะครับแอร์แบ็กพวงมาลัยหนึ่งลูกนะมีออปชั่นเกียร์ออโต้วิทยุสวยงามครับคันนี้เดิมๆเลยเครื่องยนต์อีกครับผมผมพาชมเครื่องยนต์เดิมๆเป็นยังไงไมล์ห้าหมื่นโลไมล์ห้าหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับผมตัว E นะฮะ สวยๆนะครับเดิมๆเลย มา ชมกันครับผมนี่เครื่องยนต์ พันสองร้อย cc นะฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ราคาถูกๆนะกิฟมาแนะนำแน่นอนนะฮะเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้เลย พันสองร้อย cc นะฮะกับเจ้า TOYOTA YARIS ATIV เครื่องยนต์ พันสองร้อย cc ตัว E ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมฝากไว้ด้วยคันนี้สวยๆเลย ก่อนจากไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟดวงน้อยๆแล้วกิฟจะหารถดีๆ รถสวยๆแบบนี้มาให้ลูกค้าอีกเรื่อยๆนะครับผมแล้วพบกันอีกนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ